4 ประตูออโต้วันนี้มาแล้วนะคะกับ Ford Ranger 2.2 XLT คันนี้เป็นรถปี 2018 จดคศ 2019 และที่สำคัญผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ วันนี้นะหนิงให้ราคา 419,000 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหากระบะ Ford นะคะ ต้องรีบมาดูคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพามาดูรอบคันกันก่อนนะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ ดีไซน์เนี่ยตัดมาแบบกระจังหน้านี่แบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford พร้อมคำว่า Ranger สวยๆ แบบนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ multi-reflector แล้วไฟตัดหมอกใส่กันมาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นด้านหน้าจะบอกว่าดีไซน์สวยมากๆเลยโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ แล้ว Ford Ranger เป็นรถที่ขายดีมากเลยนะ แล้วตอนนี้ใครที่จัดไฟแนนซ์หนิงให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2 บาทกว่าๆเท่านั้นนะคะ หากท่านเครดิตดีนะลูกค้าค่ะตัวนี้นะ ได้เป็นยางปี 2023 นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 17 นะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ บันไดข้างของเขานะคะ ใส่มาให้แล้วนะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ด้านไฟท้ายของเขานะคะ ก็ดีไซน์แบบต้นฉบับของ Ford เลย เพราะฉะนั้นนะคะหนิงจะบอกว่าใครที่หารุ่นนี้อยู่ให้รีบมานะ เซ็นเซอร์หลังเนี่ย ก็มีมาให้แล้วนะคะ ถึง 4 จุดบันไดหลังมีให้ครบนะคะ ฝาท้ายนะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ โคตรดุโคตรสวยโคตรถึกโคตรทนเลยนะรุ่นนี้จะบอกให้นะ เป็นไงคะด้านข้าง งานนะคะหนิงเก็บสีมาให้แล้วนะคะ เจ้าของเก่าจะบอกว่าโคตรรักษาเลยนะ รถคันนี้อุปกรณ์ครบเดี๋ยวเราไปดูด้านภายใน ภายในนะคะ จะบอกว่ามันกว้างนะ ดูนะ ดูหุ่นหนิงนะ สตาร์ทเลยชึ่งนะคะ นี่หน้าปัดของเขานะคะ ก็จะมีขึ้นว่าเราเข้าเกียร์อะไรอยู่นะคะ การแจ้งเตือนของเขาจะบอกว่า Ford เนี่ยค่อนข้างที่จะแจ้งเตือนเยอะนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับเนี่ย เราจะต้องคาด belt นะคะ เพราะว่าสัญญาณเตือนดังมากนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็แบบ multifunction นะคะ เชื่อมกับหน้าจอได้นะคะ สามารถโทรเข้าโทรออกได้เลยนะ สามารถเชื่อมเป็นบลูทูธโทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วที่สำคัญเวลาไปต่างจังหวัดนะคะ นั่งสะดวกสบายเพราะว่ามันเป็นรถ4ประตูนะคะ ด้านในมันก็เหมือนเก๋งนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีพื้นที่ใช้สอยด้านหลังให้เราขนของได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ไม่ต้องไปขับเมื่อยแล้วนะคะ เวลารถติดนะเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูห้องเครื่องกันอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเอาช่างมาดูได้เลยนะคะ หากเจอว่ารถของเรามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน เราระบุในสัญญาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า เพราะฉะนั้นมั่นใจนะคะในสินค้าของเรา เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจสภาพนะคะของวันทูคามาแล้วนะคะ รถที่ได้ใบ warranty แบบนี้นะคะ ต้องเป็นรถที่ body สวยและรถที่คุณภาพดีเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะซื้อกับเราได้ออนไลน์เลยนะคะ ตอนนี้เรามีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ มีรถสไลด์มารับรถที่เต็นท์เราไปส่งทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถยนต์มือสองนะคะ รีบโทรมาหาหนิงได้นะคะ ที่เบอร์ 0994082222 นะคะ แล้วจะบอกว่าของดีแม่งมีอยู่จริงนะคะ ที่นี่รถบ้านพลอยขวัญขอบพระคุณค่ะ